จะนั่งไกล
กำลังกากากเลยดิ ต้องเผาหาต้องเผานี่ไง เจ๊
อีกอันหนึ่งอยุทธยอันหนึ่งแค่อันเดียวนี่
มันมีอันเดียวเอาไปเสี่ยงไว้มันเป็นไงออกมาที่นี่
ไม่เอาข้าวเหนียว ด่าเออ
<laughs>
จันไร
เอาด้วยดิ เออนั่นแหละถุงรองเท้า
จะ
ไปแล้ว
ไป ตีดำปืดอยู่ ต้องเผาที่ใส่ล่ะ
ไม่ใช่ดอกไม่ใช่มันโลกหลุด
ว่ารถไปฉันนี่เลย
นี่ถือมาอยู่จ้า
ก็หาเอาอยู่
ตายแล้ว
แล้วรถคันไหน
เอาแล้ว โอ้โหจะขี่บีเอ็มไปวะ
กดไหน
กดไหน
ยังไหน แบบว่า
กดแรงๆกดแรงๆ จวงกูใส่
โอ้วัดยะยุที่ไปเปิดให้ยังปล่อยยาดีเอาขอขอขอลุงเปิดให้ ไปขึ้นรถแล้วแล้วขึ้นนะ เดี๋ยวลุงจัดที่นั่งก่อน
ใครไปกับพ่อ ใครไปกับพ่อ
ยานี่เงินยันนี่มาไว้กันยัง
ไปกับพ่อใช่ไหม เอาไปกับอาร์ตไหม อาร์ตอยู่ไหน เรียกอาร์ตก่อน เอามืออื่นสิได้กลับมาอยู่ไม่เงี้ยนี่ก็ยากน้ำบอกคุงกันหน่วยเดียวพี่น้อง
อุ้ยแต่ละโดนเออเออร้านควายได้บางนางนั่งตรงนั้นนะคะ
เอาอีกคนนึงนั่งตรงนี้
โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งญาติไม่ได้ไปเลย
ต่อยต่อย
ญาติ
โอ้
โอ้ไปนั่งหมองอาดอาดดาคนซะเนาะอาดตีคนซะเนาะ
พ่อ
เปิดร้านมาขึ้นรถได้เร็ว
ลูกไปเบิ่งผากัน
ยังยังยัง โอ้ยหา ความรักความ อะไรยัง ทุ่งทุ่งไงดิ
เอาไปทางนั้นพอได้
ว่าเสร็จยังบ่เอานมไปน้ำ
เอานุ่มมาเลยแม่
จะได้นอนจะได้นอนบ่ล่ะ
มามามา
ไอ้ไปจัดมาทำเข้าขั้นผู้หนึ่งก็ได้นั่งหนาเออ แม่
เดี๋ยวไงมีแตง
ดีๆกันไปนะจังเลย นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนะ นั่งดีๆนั่งนั่งนั่งก่อนนะนี่อย่าง
ไปนอน
โอ้ย
คือกันเงี้ย มาเอาเดี๋ยวให้ เอานั่งดีๆเด้อ โชเฟอร์จะออกแล้ว
บ่แม่เอาไว้แล้วกันหนูสิไปท่านพุ่น
ใช่กระเป๋าใส่ด้วย ของย่าย ของย่ายที่ของงาน ของย่าย
ถึงไปแจ้งมันนะ เปลี่ยนสื่อเลยครับเป็นไม่ใช่แจ้งเลย แจ้งกับแจ้งเนี่ยอีกอยู่
เอาเอา
มดแดงมดแดงมดแดง
ได้นั่นดับ ลงคอได้นั่น
มดแดงมดแดง
เดี๋ยว เอาไปล้างก่อน ไปไปล้างมือก่อน มาล้างขาผมซอยกันแน่ ไปไปล้างมือล้างขาก่อนดำขาหูขาเพี้ย
อืมคือไม่ใช่สมัยนะ
กินเขาตั้งแต่สองโมงเช้าตัวบ่ายสามแล้ว
จะได้กินดิ
อันที่กินก็มื้อนั้นบอกข้าบอกน้องเขาไปเลยเดี๋ยวบัดนี้บ่มา ไปเฮ็ดไปพวกนี้ นี่มาเอาเด็กมึงออกมา เด็ก เอ็มยังหน่อยอยู่แค่ เด็กมาเหมือน ไม่ เดี๋ยวอีเฝ้า น้ำมาอีกน้ำมาอีกแน่น้ำ นั่น เป็นโมมาบ้าน มักแค่แค่เรียนน้ำ แม่นบ่ แม่นบ่ ฮะ เรียนนั่นละ มาย้ายเช็ดให้ จึ๊บจึ๊บ เนอ เอา ฮึบ เอายายอยาก เสียสละผู้ใดเสียอีกเสียสละบ่ พอใจหลายหอมจะหวานเนี่ยหอมยาจะหวานเนี่ยพอใจหลาย
เพื่อไปน้ำมันบ่ไปกวนพรเถอะ
หอมยาก่อน
ไปนอนเถอะ
ไปไป
เนาะ
ไปมานี่แห้งแล้วแม่ไปมืดกระเต็ม ไปเอาไปเป็นทั้งรถ กล้อง บ๊ายบายจ้า
เอาใช่ไหมครับคุณบอก